นุ Publishing House ขอเสนอ ภาพยนตร์เสียงจากนิยายเรื่อง The World เพราะโลกนี้มีนายเพียงคนเดียว นิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน โดยมีการพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลก ผู้เขียนได้ทำการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์มาอย่างละเอียดถึงหนึ่งปีเต็ม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่มีการบิดเบือนความจริงใดๆทางประวัติศาสตร์แม้แต่จุดเดียว ในเนื้อหาจะมีทั้งคำราชาศัพท์และคำหยาบอยู่บางส่วน โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และนิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปบทที่ ยี่สิบหก คำว่ารักในหัวใจ คืนนี้ชลิตนั่งอยู่ตรงระเบียงอีกแล้ว แต่ก่อนเขาชอบลมเย็นและทิวทัศน์ ชลิตชอบทิวทัศน์มุมสูงมาแต่ไหนแต่ไร และทุกครั้งที่ได้มาห้องสตายุ เขาจะชอบมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ระเบียง แต่ตอนนี้ชลิตไม่สามารถสัมผัสถึงความสุขของสิ่งเหล่านี้ได้เลย สตายุเดินออกมาหา เขายืนมองชลิตด้วยความเจ็บปวด แผ่นหลังบอบบางของชลิตแผ่ความเศร้าและเล่าเรื่องเลวร้ายบางอย่างให้เขาฟัง พศินเพิ่งออกไปจากห้องเมื่อครู่นี้เอง องครักษ์หนุ่มมารายงานเรื่องที่เขาเพิ่งไปจัดการมา และดูเหมือนว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ต้นเหตุคือตัวสตายุเอง และชลิตเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์ที่ถูกดึงเข้ามาในแผนการ สตายุคิดเรื่องนี้ไว้ก่อนหน้าแล้ว แต่เมื่อรูปการมันช่วยยืนยันว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นถูก สตายุก็ยิ่งเจ็บปวด แค่ช่วยเหลือชลิตไว้ในยามยากลำบากไม่ได้ สตายุก็แทบไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้แล้ว แต่นี่ต้นเหตุของสถานการณ์เหล่านี้เริ่มต้นมาจากเขาเอง สตายุไม่รู้ว่าจะชดเชยความผิดนี้อย่างไร สตายุลากเท้าอันหนักอึ้งไปหาชลิต ยกมือขึ้นลูบศีรษะน้อยๆนั้นอย่างแผ่วเบา
ลิศ ดึกแล้ว ไปนอนกันนะครับ
ชลิตไม่ตอบ เพียงแค่ลุกขึ้นแล้วเดินไปยังเตียง ไฟในห้องถูกปิดแล้ว สตายุโอบกอดชลิตไว้แนบอก สตายุจุมพิตตรงศีรษะของชลิตอย่างแผ่วเบา เขาอยากจะบอกให้ชลิตฝันดี แต่พอนึกถึงช่วงที่ผ่านมาหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆแล้ว ชลิตฝันร้ายทุกคืน เขาก็ไม่กล้าพูดมันออกมา เขาได้แต่กล่าวในใจว่าให้ชลิตอย่าได้ฝันถึงสิ่งใดเลย
พี่ยุ
ครับ
พี่ยุฝันบ้างไหมครับช่วงนี้
สตายุนิ่งคิด เขานอนไม่ค่อยหลับ และทุกคืนของเขาก็ประสบพบเจอกับฝันร้ายเช่นกัน แต่เขารู้ว่ามันไม่มีทางเป็นฝันร้ายที่แย่ไปกว่าที่ชลิตเจอ
ทำไมเหรอครับ
ลิศน่ะ ฝันร้ายทุกคืนเลยนะ
สตายุรู้สึกเหมือนมีเข็มจิ้มลงไปตรงหัวใจ
บางครั้ง ลิศก็ไม่อยากนอน เพราะกลัวจะต้องเจอฝันร้ายอีกครั้ง แต่บางครั้ง ลิศก็อยากหลับโดยไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลย
เสียงของชลิตช่างว่างเปล่าเหลือเกิน
ลิศ พี่อยากเข้าไปในความฝันของลิศได้ และอยากปกป้องลิศจากทุกอย่างในความฝันนั้น
สตายุชะงัก เขามันนึกขึ้นได้ จะพูดอะไรถึงความฝัน แม้กระทั่งความจริงนี้ เขาก็ยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้
พี่ขอโทษนะครับลิศ
พี่ยุไม่ได้ทำร้ายลิศสักหน่อย ลิศน่ะ รู้สึกทุกข์ทรมานมากเลยนะ แต่ทุกครั้งที่ลิศตื่นจากฝันร้ายแล้วเจอพี่ยุอยู่ข้างๆ ลิศคิดว่ามันช่วยให้ความทรมานจางลงไปได้บ้าง
น้ำเสียงของชลิตยังคงว่างเปล่า แต่สตายุกลับน้ำตาไหลออกมาช้าๆ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าน้ำตาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่วันนี้เป็นอีกวันที่สตายุรู้ตัวว่าเขาสำคัญกับชลิตมาก แต่ถึงอย่างไรมันก็ยังทิ่มแทงอยู่ เมื่อความจริงที่ว่าเขาไม่สามารถดูแลชลิตได้อย่างดีที่สุดกำลังหลอกหลอน ช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนัก
ถ้าวันหนึ่งลิศไม่อยู่ ลิศอยากให้พี่ยุมีความสุขมากๆนะ
สตายุตกใจกับคำพูดนั้น เขารีบกอดชลิตแนบตัว รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอีกหน
ลิศ อย่าพูดอย่างนั้น พี่จะมีความสุขได้ยังไง ถ้าชีวิตพี่ไม่มีลิศ
ชลิตยิ้มทั้งน้ำตาในความมืด
ขอบคุณนะครับพี่ยุ
กลางดึกคืนนั้นสตายุตื่นขึ้นเพราะฝันร้าย ในความฝันมีใครสักคนเวียนวนอยู่หน้าประตูห้องโรงแรมของเขา เมื่อสตายุตื่นขึ้นเขากลับแยกความจริงกับความฝันไม่ออก ใครก็ตามที่อยู่หน้าประตูใครก็ตามที่มีโอกาสที่จะทำให้ชลิตเป็นทุกข์จะต้องรีบออกไปจากตรงนี้เสียที สตายุเปิดประตู ไม่มีใคร ทว่าเขากลับไม่สามารถวางใจได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นจึงเดินตรวจตราไปตามทางเดินโรงแรม สตายุไม่รู้ว่าการที่เขาลุกออกมาจากเตียง เมื่อความอบอุ่นข้างกายหายไปนั่นทำให้ชลิตฝันร้าย ในความฝันชลิตเจอชายคนหนึ่งอีกแล้ว ชลิตไม่อยากจำชื่อของเขาแต่ไม่สามารถลืมเลือนได้ว่าชายคนนั้นชื่อเข้ม ในความเป็นจริงเข้มตายไปแล้ว
อย่า
ตายอย่างไม่มีศักดิ์ศรีและไร้คุณค่า ทว่าในความฝันของชลิตเขายังมีตัวตน
อย่า
เขากำลังจะทำร้ายชลิตอีกหน
ขอร้องล่ะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอร้องล่ะ
เฮ้ยจะไปไหน มานี่
ขอร้อง หยุดเถอะนะ
ครั้งนี้เขาถือมีดมาด้วย แต่ละครั้งเขาจะมีอาวุธมาคอยทำร้ายชลิตเสมอ
ช่วยด้วย
และต่อให้ไม่มี เขาก็ยังทำร้ายชลิตได้เสมอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เข้มสแยะยิ้ม
ช่วยช่วยผมด้วยใครก็ได้ช่วยผมด้วย
และกำลังใช้มีดแทงชลิต ปลายมีดอยู่ชิดกับดวงตาของชลิต ชลิตสะดุ้งตื่นขึ้นมา ดวงใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เหงื่อผุดพรายทั่วร่างชลิตควานหาไออุ่นจากสตายุที่มักจะโอบกอดเขาเสมอเวลาเขาตื่นจากฝันร้าย ทว่าไม่มี พี่ยุไม่ได้อยู่ตรงนี้ เขากำลังรู้สึกสูญเสียบางอย่าง และเขาก็มีเพียงตัวคนเดียว เขาจะต่อสู้กับโลกใบนี้ได้อย่างไร ใช่ เขาสู้ไม่ได้หรอก ชลิตเดินไประเบียง เขาชะเง้อมองลงไปด้านล่างมันมืดมิด มองไม่เห็นพื้น เหมือนมันสามารถพาชลิตไปที่ไหนสักที่ที่ไม่มีความโหดร้ายของโลกใบนี้ได้ ชลิตน้ำตาไหล บางสิ่งบางอย่างกำลังจะดีขึ้นใช่ไหมนะ ชลิตก้าวข้ามตรงราวกั้นระเบียง บางสิ่งกำลังรอเขาอยู่ น้ำตาของชลิตไหล แต่เขากลับยิ้ม ด้านสตายุเพิ่งกลับเข้ามาในห้อง ด้านนอกนั้นไม่มีใคร แต่เขารู้ดีว่าในห้องมีชลิต คนที่สำคัญกับเขามากที่สุด แต่เมื่อเขาเข้ามาในห้องแล้ว กลับไม่มีชลิตนอนอยู่บนเตียง หัวใจของเขาหล่นวูบเหมือนพลัดตกจากที่สูง แล้วสตายุก็เห็นบางอย่างเคลื่อนไหวตรงระเบียง เขารีบพุ่งไปที่นั่น สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในตัวของเขาเหมือนจับตัวแข็ง ชลิตยืนอยู่บนราวกั้นระเบียงที่เป็นปูนหนา สองแขนกางออก และดวงตาเหม่อมองไปยังพื้นเบื้องล่าง
ลิศ ลิศ
สตายุเรียกด้วยความหวาดกลัว เขากลัวว่าหากเขาทำผิดพลาด มันจะทำให้ผลลัพธ์แย่ลง ชลิตหันมามองตามเสียง ดวงหน้าของเขาเปรอะเปื้อนคราบน้ำตา ทว่ามีรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่มีความเศร้าอย่างที่สุด ทว่าขณะเดียวกันก็ปลอดโปร่ง เหมือนกำลังจะหลุดพ้นบางสิ่ง
พี่ยุ พี่ยุทิ้งลิศไปแล้วใช่ไหม ที่ทิ้งลิศให้อยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่มีทางทิ้งลิศพี่อยู่ตรงนี้และจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป พี่อยากกอดลิศเหลือเกิน ลิศมาให้พี่กอดได้ไหม
สตายุค่อยๆยกเท้าก้าวเดินไปหาชลิต เขากลัวว่าหากเขาก้าวผิด เขาจะต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดตลอดกาล ทว่าชลิตกลับไม่มีทีท่าว่าจะลงมา
ลิศทรมานเหลือเกินครับพี่ยุ ลิศไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แต่ลิศกำลังจะพ้นทุกข์แล้วนะพี่ยุ ลิศคงเสียใจที่ไม่ได้เจอพี่ยุอีกแล้ว แต่ลิศจะพ้นจากความทุกข์ทรมานเสียทีครับ
ลิศ ลิศจำวันนั้นได้ไหม วันที่พี่สารภาพว่าพี่ชอบลิศ
สตายุเล่าช้าๆ ในขณะที่เท้าก็ค่อยๆก้าวเข้าหา
พี่บอกว่าพี่ชอบลิศและความชอบนี้มันจะพัฒนาเป็นความรักได้แต่พี่จะไม่บอกคำว่ารักจนกว่าพี่จะแน่ใจในความรู้สึกนั้นจริงๆ
ชลิตจำได้ เศษเสี้ยวของความสุขพุ่งมาถึงความทรงจำของชลิต น้ำตาของเขาไหลอีกระลอก
ตอนนี้พี่แน่ใจแล้วนะว่าพี่รักลิศดังนั้นพี่จะบอกว่าพี่รักลิศและเมื่อลองมองย้อนคิดดูแล้วพี่รักลิศมาโดยตลอดบางทีอาจจะรักมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันด้วยซ้ำพี่รักลิศนะลิศได้ยินไหมครับยิ่งผ่านก็ยิ่งรักมากกว่าเดิม
พี่ยุ
พี่รักลิศพี่ยุคนนี้รักลิศจนหมดหัวใจเลย
สตายุเดินไปจนถึงตัวชลิต เขายื่นไปจับข้อมือชลิตไว้ วินาทีที่เขาสัมผัสตัวชลิต ก็เหมือนโลกมีชีวิตอีกหน สตายุค่อยๆดึงชลิตลงมาสู่อ้อมกอด ก่อนจะทรุดตัวลงไปนั่งที่พื้นระเบียง ชลิตยกมือขึ้นโอบกอดสตายุเหมือนกัน
พี่รักฤทธิ์นะ ดวงใจของพี่ ได้ยินไหม พี่รักฤทธิ์นะ พี่รักฤทธิ์
ลิศก็รักพี่ยุ
ชั่วขณะที่สตายุได้ยินคำนั้น หัวใจของเขาราวกับพองโตขึ้นมาได้ ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากชลิตเลย ในช่วงเวลาที่ตัวตนของเขาได้สูญหาย ความเศร้าและความทุกข์ทรมานได้กดทับจนแทบทนไม่ไหว คำว่ารักที่สตายุเอ่ยบอกกลับพังทลายสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นลงได้ ชลิตมารู้ในตอนนี้ว่าเขาเองก็รักสตายุเหมือนกัน และดีใจที่ชีวิตของเขามีสตายุ หากสตายุไม่ได้อยู่ตรงนี้ บางตัวตนของเขาคงถูกทำลายแหลกสลาย สูญหายไปตลอดกาล แต่ตอนนี้เหมือนชลิตกลับมาแล้ว บางตัวตนค่อยๆก่อร่างสร้างขึ้นมาใหม่ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวตนเดิมของเขาที่สามารถสลัดสิ่งเลวร้ายที่กดทับอยู่ออกไปได้ ชลิตกระชับอ้อมแขนเพื่อกอดสตายุให้แน่นขึ้น
ลิศก็รักพี่ยุนะ
สายลมพัดผ่าน ท้องฟ้ายังมืดมิดด้วยราตรีกาล ทว่าดวงดาวยังเปล่งประกาย และมันก็งดงามกว่าวันวานที่ผ่านมา